ไปเลยจ้ะคนกันหลานนะอย่าเพิ่งไปรอวัตถุมงคลก่อนเอาครับชุดต่อไปใครจะเข้ากลางจะมา
มีแต่สิ่งประเสริฐบังเกิดกับครอบครัวของท่าน
เนาะ ค่ะแลกตังค์ 500ค่ะเนาะ ค่ะ
ขอพรจากพระพิฆเนศแล้วอย่าลืม
อนุโมทนาบุญกับคุณสุนทรนะครับนะ
นะเดินขึ้นมาตรงนี้หยิบแบงค์มาสักคนละใบ
นรจีนหรือเปล่าลูกนรจีนเนาะ
อธิษฐานใจสร้างบารมีเปิดดวงเศรษฐีเปิดบารมีหรือรับโชคดีจากเทวดา
และครอบครัวบริจาค 200 บาทซื้อ ไปสุโข100 บาทจ้าโรงเรียนวัดตะ
เราผ่านมาที่ระฆังทองนะครับ
กับพ่อ ขอให้โชคดีนะหลานเนาะ
ระฆังทองจำลองมาจากสวงสวรรค์เพราะว่าระฆังทองมีอยู่บนสวงสวรรค์อย่างเดียวเท่านั้น
ทอง ความสุขจะมีสุขเกษม
อาศัยบารมีหลวงพ่อนะครับเอาระฆังไปแขวนที่บ้านของท่าน
มีแต่ความสุขกายสุขใจ พบของห้าอาคุณความพุทธคุณ
ชื่อเสียงของท่านกระจรกระจายนายกว่าอะไร
ช่วย มีคุณพระธรรมด้วยจะช่วยดูแลรักษา
อะไร
ขออำนาจคุณประสงค์พลังคุณศรีเมตตา
ชื่อเสียงของท่านกระจรกระจายไปไกลแสนไกลเหมือนเสียงระฆังที่ดังกังวาน
จงมาปกปักรักษาพี่น้องให้หายโรคโชคดีทุกคนทีเดียว
แขวนที่ประตูหน้าต่างด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้า
อนุโมทนาเนาะ ลอยพระพุทธบาทนะแล้วก็มีโอกาสนะเจริญจิตตภาวนาเวลา2 ทุ่มตรงพี่น้องจ๋าคืนนี้นะจ้าเดี๋ยวเตรียมตัวรอไว้ก็แล้วกันเนาะ2 ทุ่มตรงค่ำคืนวันนี้นะร่วมเป็นบุญญาลาภของพวกเราที่มาตอนนี้กันแล้วกันพี่น้องจ๋ายังเหลือเวลาประมาณ40 50 40 นาทีนะ20 นาทีโดยประมาณตอนนี้ใครลาพระบาทนะครับเนาะรู้จะมีพวงมาลัยเตรียมรอไว้เลยเรานะเดี๋ยวพวกงานแล้วว่าไงจ๋าเจอน้องเป็นจัดน้องตา
สำหรับผู้ที่จะ นั่งทำวัดก็หาสถานที่นั่งได้นะ
นะ อนุโมทนารวมถึงกัน
จะร่วมประกอบพิธีในการได้แล้วนะครับด้านบนลงมาได้แล้ว
นะเป็นโอกาสของพวกเราและถือเป็นบุญญาลาภ
ปรารถนาเป็นเศรษฐีต่อแบงก์ต่อบุญเพิ่มพูนบารมีต่อบุญเพิ่มพูนบารมี
ครับแต่ว่า วัดที่คุณหลวงพ่อหลวงพ่อคล้องหลวงปู่คล้อง
จะได้เป็นเศรษฐีสมความปรารถนากัน
แล้วรอง ท่านรักษาการหรือว่าโดยตำแหน่งท่านเป็นเจ้าวัดตำบลทุกสถานพ่ออีกรูปหนึ่งนะจะลงมาญาติโยมสังฆยาโมทนากระบาทนี้เวลา 20 นาฬิกา 2 ทุ่มตรง เพราะพี่น้องบุญกับนางสา
ออกเลยครับ ทางเข้าทางด้านนู้นนะครับออกทางเดียวทางด้านนี้
วปัตยาพรก็ไม่รู้
เพราะเวลาเหลือน้อย
ปิยาพรว่าอุ้ยจะไปอีกแล้วก็อ่าน
เดี๋ยวไม่ทันเวลา
อากาศเราทองออนบริจาค200 บาทจากกุศลตรงนี้ด้วยจิตไม่อาวรณ์
เร่งทำเวลานิดนึงครับเร่งทำเวลานิดนึงในช่วงที่พระคุณเจ้า
เท่าไหร่คะ 500เอาแลกมาทางแหลกให้
นะครับในช่วงที่พระคุณเจ้าทำวัดนั้นห้ามเดินเข้าเดินออกเด็ดขาด
มาจากนี้ไปไหนไม่ต้องมากราบผมเนี่ย ก็ ดีเนาะครับพี่น้องเวลาพระบาทนะครับเตรียมดอกไม้ก็พวง
นังคัจฉามิต
เรื่องราวต่อหน้าที่การงานของเรา
ติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
นะก็ให้รวยต่อยศให้รุ่งต่อเงินเดือนให้สูงขึ้นจากรวยช้าก็ให้เร็ว
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
รวยเร็วขึ้นรวยเร็วขึ้นนะสร้างบันไดขึ้นเขาเดินไป เดินไปเดินไปเดินไปสู่ความสำเร็จกันนะ
อทินนาทานาเวระมณี
ก็ถ้าเป็นความบารมีของเรา นะเราทำบุญตรงนี้เปิดบารมีเทวดาก็จะมาปกปักรักษามาอนุโมทนามาอวยพรจบ
แต่เราก็ใจดีให้ศาสนสถานมาอยู่อาศัยได้ แล้วก็เป็นสมบัติของเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือชาววัด ก็ต้องทำหน้าที่ร่วมกันเสมอไป วันใดวันหนึ่ง เววัสติจักตุงสัพเพปุเรตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะ
ใช่เอาจริงใช่ไหมเนี่ย <laughs> เป็นคนแนะนำขึ้นมาเรื่อยๆแล้วกันสำหรับในช่วงเบรกตรงนี้สบายๆจากพวกเราแล้วกันนะฮะ ผมด้วยคุณเต้ข้างบนด้วยสวัสดีด้านบนด้วยนะฮะ ด้านบน ไม่ใช่ที่เดียวกันนะไม่รู้เหมือนกันน่าจะที่เดียวกันใช่ไหม VIP นะฮะ VIP
ยิ้มหน่อยครับ อิสระครับผม
โลกใบนี้เจอกับฉัน มาเจอกันด้วยเหตุใดนะ คิดดู มือจะ ในโลกใบนี้ ที่ผูกพันเป็นคู่กัน เหลือเชื่อ นะ มาเธอสัญญาอะไรกับตัวดี ต่อไป กับพี่เสื้อ กับคนของเรา มีแรงดึงดูดใจ จะมี อะไรในโลกนี้
ขอบคุณมากครับ
ถ่ายเลย
มันก็ยังดีที่มีคน
เอาเลยเล่นเลย
สงสัยได้อะครับ
หนูชื่ออะไรครับ
ครับ
ดีไม่เอาไปบางนี่นำไปตัดมือตัดขาจะไปรู้ได้ไง
โอ้โหตาย
แล้วเด็กกำลังน่ารักเลยอ่ะ
ครับ
เออ
ที่ดินแผ่นทอด100 บาท คุณยุพาพรศรีวรงค์ก็คือให้ท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญเดินทางค่ะ
การศึกษาปฐมศึกษายโสธรเขต2ครับท่านประยูรเรืองศรีผู้อำนวยการกลุ่ม กับสำนักงานเขต2ของเราครับแล้วก็ท่านประธานกลุ่มครับท่านมิตรศรีใจ ประธานกลุ่มเครือข่ายดูลาด ดงมะไฟนาเวียงนะครับกับผม ในรอบ6 เดือนที่ผ่านมานะครับผม สำหรับงาน4 งานนะครับที่โรงเรียนดำเนินการนะครับที่เป็น ถือว่าเป็นจุดเด่นนะครับซึ่งจุดเด่นก็เด็กก็สามารถที่จะไปแข่งขันได้ในระดับดังที่กล่าวมานะครับ ถ้าจะเป็นจุดด้อยนะครับก็ในด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับซึ่งสมศ.มาประเมินโรงเรียนในรอบที่3นะครับ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผมก็เรียนท่านประธานกลุ่ม ว่าเด็กของเรามีป.6 มีอยู่2คนแล้วก็ม.3 มีอยู่4คนครับ แต่ข้อมูล เด็กของเราพวกนี้ก็ได้จะเป็นต้องได้เข้าสอบครับทั้งที่เราก็รายงานไปนะครับเราก็รายงานเขียน
กับระเบียบประถมมัธยมด้วย
ทั้งหมดแต่มา13คน เจ้าของไม่อยู่
โอ้
ท่านประธานคะเดี๋ยวมัธยมเดี๋ยว ค่ะมัธยมพอดีว่ามันยังไม่ได้ถือเข้ามา มีมัธยมด้วยไหม